บัดเดี๋ยวนี้เปิ้ลกำลังมีความพยายามที่จะเอาสายเคเบิลนะครับสายไฟฟ้าเนี่ยเอามาร้อยนะครับลงไปในท่อแล้วก็ฝังไว้ใต้ดิน นะครับเพื่อบ่ให้มันเกิดอันตรายบ่ให้มันพันกันดูแล้วบ่สวยงามเนี่ยฮะก็มีความพยายามของการไฟฟ้า
อืม ครับ
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเปิ้ลทำตั้งแต่ต้นปีถ้าไข่ตัวนะฮะจนบัดเดี๋ยวนี้ยังมาแล้วเลยแล้วก็ทยอยทำเป็นจุดๆแต่ว่าจุดบัดเดี๋ยวนี้ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะนะครับน่าเป็นห่วงก็คือว่าเปิ้ลทำตรงแยกควงสิงห์พอดีนะครับแล้วมันก็ทำให้รถที่จะวิ่งไปนะครับจากในเวียงออกไปทางแม่ริมเนี่ยโอ้โหมันแออัดขนาดเพราะว่ามันเหลือแค่ช่องทางจราจรเดียวในการจะออกไปนะครับออกไป
อืม
แม่ริมเนี่ยฮะซึ่งตรงนี้เองก็เป็นตัวอย่างนึงว่าเนี่ยนี่ก็เป็นสาเหตุของปัญหารถติด ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวของถนนจราจรโดยตรงแต่มันเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่บางทีการทำงานเนี่ยอาจจะมีการบูรณาการ
ต้องประสานงานกัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราดูนะฮะนะครับหลังจากรอบนี้นะฮะพอเปิ้ลร้อยสายเคเบิลลงท่อใต้ดินปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับพื้นผิวถนนเพราะว่าถนนที่ตามผู้รับเหมาทำอาจจะไม่ได้มีมาตรฐานคุณภาพดีเท่าเดิม
ครับ
ฝั่งที่เป็นเจ้าของถนนเนี่ยบูฮูเป็นทางหลวงเป็นอย่างเงี้ยบางถนนจะเป็นของเทศบาลเนี่ยก็ต้องเข้ามาปรับปรุงแถมรอบมันก็จะต้องติดแถมรอบ อันนี้ถ้าอู้กันตั้งแต่แรกเนาะหมายถึงว่าทั้งหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับฝ่ายนี้นะครับวางท่อเสร็จแถมฝ่ายสามารถปรับปรุงถนนต่อไปได้เลยมันก็จะเรียบร้อยในคราวเดียว
อืม มันมีคำถามซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็คิดถามอยู่เสมออหย่างบ่อู้กันอหย่างบ่อู้กัน
อันนั้นแหละซึ่งเขาก็คาดหวังว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของเทศบาลแต่ว่าเขาก็คาดหวังว่าเทศบาลน่าจะมีบทบาทนำในการที่จะเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอู้กัน
ครับ ทางแก้
คือมูลนี้ก็จะช่วยให้มันปัญหาที่มันหนักเนี่ยหรือว่ามันกินเวลายาวนานเนี่ยมันก็จะ ลดลงประชาชนก็เดือดร้อนน้อยแล้วก็มันมีตัวอย่างตะกี้ก็อันนี้เล่าแล้วก็เลยเล่าต่อน้อยก็คือว่า
ลดลง ดีครับ
ก่อนเนี้ยก็เคยมีปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยที่แยกเทพปัญญาก็มีการขุดตรงนี้แหละแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นก็คือว่าปรากฏว่าผู้รับเหมาเนี่ยไปขุดโดนใส่ท่อ ประปานะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหมือนชุมทางของท่อประปาเป็นจุดสำคัญจุดหลักที่มัน
อ๋อ
มาเจอกันตรงนี้ก็ฮะแล้วก็ผู้รับเหมากับผู้ก็ไปขุด ตั้งใส่ปรากฏว่าท่อประปาแตกนะครับปรากฏว่าประปาก็ต้องเข้ามาซ่อมแล้วก็ทำให้น้ำบ่ไหลเนี่ยตังสันประคอยตังสารปีเนี่ยบางทีน้ำบ่ไหลหลายวันเนาะ ก็คืออย่างที่บอกนะว่าถ้ามันมีการประสานงานกันล่วงหน้าเนาะประปาก็ไปดูไปคอยกำกับว่าเอ๊ะตรงไหนตรงไหนทำได้อย่างได้เนี่ยมันก็จะทำให้มันบ่ต้องมีปัญหาจะอีกเกิดขึ้นประชาชนก็บ่ต้องฮับเคราะห์ฮับกรรมเนี่ยผม
อืม เออมันต้องเดือดร้อนเนาะครับเอ๊ะแสดงว่าไอ้เรื่องของ
ครับ
Database มันก็บ่ตรงกันเหมือนกันไม่ก่อ Database อย่างเช่นข้อมูลอ่ะตรงนี้มันมีท่อประปาอยู่แล้ว มันก็ควรจะมีข้อมูลบางส่วนก็แต่ก็ไม่ได้กระทบกัน
แม่น เพราะว่ามันทำโดยหน่วยงานคนอันนั้นเขาคือทำตังสายเคเบิลตังไฟฟ้าใช่ไหมแต่ว่าไอหน่วยงานที่เขาดูแลแหมหน่วยก็มีประปาอยู่ยะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้อู้กันหรือว่ามันอู้กันบดีมันก็เกิด
ในเรื่อง เออ อืม
เหตุบ่คาดคิดขึ้นอย่างที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ก็ควรจะมีตัวกลางอันนี้คือวิธีแก้ครับเออเอาเฮาปิกกลับมาเรื่องของปัญหาของ
อ่า อ่า รถติดอ่า
การจราจรรถติด เชียงใหม่นี่รถค่อนข้างหนักโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ก็หนักรถยนต์ก็โอ้โหมหาศาลตอนเช้าก็ ไปส่งเด็กรถก็ติดหน้าโรงเรียนหลายอย่างอาจารย์แบงค์ว่ามันมีแนวทางในการปฏิบัติจะได้เพราะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงเหลือไผใจอ้ายจมแทบพาสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ใจกู